สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขโทรศัพท์ โทรเข้าโทรออกไม่ได้ พอโทรเข้าโทรออก มันจะฟ้องว่าข้อมูลเครือข่ายใช้งานไม่ได้ พอดีผมใช้โทรศัพท์กำลังจะโทรออก ข้อความก็ไม่เข้า โทรออกก็ไม่ได้ รับก็ไม่ได้ มาลองดูวิธีเบื้องต้นแล้วกันครับ พอดีอันนี้ผมทำไปแล้วครับ คือถอดซิมสลับช่อง มีช่องหนึ่งช่องสอง ลองสลับดูนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้ดูแล้วกันนะครับ ปิดเครื่องก่อน อันนี้ผมข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ พอดีมันตรงนั้นมันไม่ขึ้นแล้ว ปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องครับ แกะด้านหลัง ฝาเครื่องด้านหลัง แกะฐานออกครับ ฐานนะครับ ซิมครับ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ลองสลับดูนะครับ ตอนแรกผมใส่ช่องหนึ่ง แล้วคราวนี้มันจะขึ้นว่าเครือข่ายข้อมูลใช้งานไม่ได้ คราวนี้ผมก็เลยลองถอดสลับมาเป็นช่องสอง แล้วก็เปิดดูมันใช้งานได้ปกติ โทรเข้าโทรออกได้ ข้อความเข้าปกติ ตอนแรกมันข้อความก็ไม่เข้า โทร โทรเข้าก็ไม่ได้ โทรออกก็ไม่ได้ ผมลองเข้ามาแล้วนะครับ ลองทำดูนะครับ เบื้องต้นก่อนถึงมือช่างครับ อาจจะช่วยได้ เบื้องต้น ประกอบคืนครับ ใส่แบตเข้าไป ปิดฝา ลองดูนะครับ เบื้องต้น ไม่ได้ยังไงค่อยปรึกษาช่างนะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ พอดีเจอปัญหากับตัว เปิดเครื่องดูครับ รอสักครู่ครับ โหลดเครื่องแป๊บนึงสักครู่ครับ กำลังเริ่มต้น เปิดเครื่องได้แล้วครับ ถ้าใช้งานได้ปกติสังเกตดู มันจะขึ้นตรงนี้เป็นคลื่น เป็นคลื่นเป็นสัญญาณนะครับ ตรงเนี้ยที่อยู่ข้างๆ Wi-Fi นะครับ สามขีดสี่ขีดเนี่ยครับ ตอนแรกผมเพิ่งนึกออกคือ สามสี่ขีดเนี้ย มันจะไม่มี มันจะไม่มี แต่ตอนนี้คือเราสลับช่องหนึ่งช่องสอง สลับช่องซิม แล้วมันจะมาขึ้นเป็นคลื่นตรงนี้ครับ คลื่น แล้วแต่ของใครขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับ ของผมมันอยู่ในบ้านขึ้นแค่สามขีด ลองโทรดูนะครับ ว่าจะโทรได้ไหม ตอนแรกมันจะโทรไม่ได้นะครับ โทรเข้าโทรออกไม่ได้ ข้อความก็ไม่ได้ เล่นได้ Wi-Fi อย่างเดียว นี่ผมจะลองโทรดูนะครับ ผมโทรไป โทรเบอร์ล่าสุดเลยแล้วกัน เห็นไหม อันนี้คือใช้งานปกตินะครับ โทรเข้าโทรออกได้ ตอนแรกที่มันข้อมูลใช้งานไม่ได้ มันจะโทรเข้าโทรออกไม่ได้เลยครับ มันจะขึ้นตรงนี้เลยครับว่า มันจะขึ้นตรงนี้เลยว่าข้อมูลใช้งานไม่ได้ ตอนนี้โทรได้แล้วนะครับ คลื่นมาสัญญาณมาครับ ลองโทรดูนะครับ ลองทำดูนะครับ คร่าวๆเบื้องต้นก่อนที่จะถึงมือช่าง อาจจะเป็นประโยชน์กับใครบางคนนะครับ ลองทำดูครับ คร่าวๆ ขอบคุณครับ